เซอร์จิม แรตคลิฟฟ์อัดฉีดเงินให้แมนยูเพิ่มอีก เจ็ดสิบเก้า ล้านปอนด์เพื่อเพิ่มสัดส่วนหุ้นของสโมสร แต่ยังไม่ใช่เงินที่นำมาใช้จ่ายในตลาดหน้าหนาวเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์ได้เพิ่มเงินลงทุนอีก เจ็ดสิบเก้า ล้านปอนด์ให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยเพิ่มสัดส่วนการถือหุ้นในสโมสรและเปลี่ยนสิทธิการถือครองหุ้นให้กับบริษัท เอนิโอส ก่อนหน้านี้ เซอร์จิม ได้จ่ายเงินประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านปอนด์เพื่อซื้อหุ้น ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของสโมสรในช่วงต้นปี และตกลงจะลงทุนเพิ่มอีก สองร้อยสามสิบเจ็ด ล้านปอนด์เป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงดังกล่าว ตามเอกสารที่ยื่นต่อคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐ การชำระเงินงวดสุดท้ายมูลค่า เจ็ดสิบเก้า ล้านปอนด์นี้ทำให้สัดส่วนหุ้นของเขาเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบแปดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์และยืนยันว่าการถือครองหุ้นได้โอนย้ายจากชื่อของเซอร์จิมไปยังเอนิโอสแต่เงินส่วนนี้ไม่ได้ถูกนำมาเป็นส่วนหนึ่งของการซื้อนักเตะ ในตลาดหน้าหนาวแต่อย่างใด เนื่องจากในหน้าบัญชีของแมนยูยังขาดทุนอยู่ ฉะนั้นจำเป็นต้องขายนักเตะออกไปก่อน จึงจะเสริมทัพได้ เพื่อทำตามกฎกำไรและความยั่งยืน พี เอส อาร์ Profit and Sustainability Rules ส่วนเงินจำนวน เจ็ดสิบเก้า ล้านปอนด์นี้ถูกวางแผนไว้ว่าจะใช้ในด้านโครงสร้างพื้นฐาน และการพัฒนาสโมสรในภาพรวม